สวัสดีครับ คลิปนี้เรามานั่งอยู่บนเจ้า sk200sm ครับ มาดูการทำงานมุมนี้ของเราครับ โอ้โหแดดร้อนจัดครับ นั่งบนเหล็กร้อนๆครับผม ให้มาดูบรรยากาศการอยู่ด้านบนนี้ครับผมว่าการทำงานของเจ้า SK 200 นี่ เร็วแรงขนาดไหนฮะเนี่ย อันนี้บ่อความลึกที่ 4 เมตรครับ นี่เรามาอยู่มุมบนรถครับเนาะอยู่ด้านนอกครับร้อนจัด ประหลัดแตกครับผม กับตำบลกระเดาครับตำบลสะเดาครับผม ของเราจกสุดบูมเลยครับความลึกน่าจะอยู่ที่ 5 เมตรครับตอนนี้ แต่ความลึกของแบบจริงๆมันอยู่ที่ 4 เมตรครับแต่เราเพิ่มให้ท่านครับผมท่านบอกว่าได้ 5 เมตรครับ นี่ฮะสวิงรวดเร็วทันใจมากครับเจเรสซิ่งครับ โอ้ร้อนครับต้องยืนครับไม่ไหวครับร้อนโพด คนขับเนี่ยเปิดเพลงสบายๆครับอยู่บนรถครับฟังเพลงทั้งวัน ไปดูมุมนี้ฮะ ฝากถึง FC นครศรีธรรมราชครับ แล้วก็ FC สุราษฎร์ครับ แล้วก็ FC ทั่วประเทศครับที่รับชมติดตามพวกเราอยู่ครับตอนนี้นะ FC ที่นครศรีธรรมราชบอกว่าอยากได้มุมนี้ครับ เราตามใจครับผมเนาะ เราเต็มใจทำเลยครับผมกับ YouTube คลิปนี้ครับผม ให้ดูการทำงานของเจ้า SK 200 SM ครับ กับการขุดโคกหนองนาโมเดล 1 ไร่ครับผม พิกัดที่อำเภอพลับพลาชัยครับผม เร็วเหลือๆครับ เร็วจนเวียนหัวกับมันเลยครับผมเนี่ย ขนาดเราอยู่เฉยๆยังเวียนหัวเลยครับ control เจ้า SK 200 ยังกับ control 140 ครับผม เร็วเร่งแรง ครั้งแรกครับที่ได้ขึ้นแมคโครอยู่ด้านนี้ครับผมเนาะ ซื้อมาจะเป็นปีแล้วครับไม่เคยได้ขึ้นแมคโครคันนี้เลยครับ ไม่รู้น้องมันแกล้งผมหรือเปล่าครับเนี่ย มันฟาดอะไรขนาดนั้น เจาะเวียง เจาะเวียงครับ โอ้โห เร็วเหลือๆมันน่าจะแกล้งครับจะโดนตบหัวแน่นอนนะลงไปครับตบกระบาลสักหน่อยครับผมเนาะ เร็วเหลือเกินครับผม ใช้หมดอะไรของมันครับเนี่ย คนแก่เป็นลมเลยครับเนี่ย เราจะดึงดินไปถึงข้างครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็จะทำเป็นโยนไปกลับหลังครับหลังข้างหลังรถแมคโครจะเป็นโคกครับผม เราโยนข้างให้จบก่อนครับนี่ฮะ เราพยายามเคลียร์ดินออกไปทีเดียวครับไม่ต้องว่าป้อนปั้นครับเคลียร์เข้าหลังให้เสร็จเลยครับแล้วก็ค่อย ข้างหลังทีเดียว ว้าว เร็วแรงจนนรกก็เกินครับกับเจ้าเจดเรซซิ่งครับผม โรยทางนะครับ ให้ดินโรยทางครับผม ปูทางหน่อย นะตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นโคกครับผม ข้างหลังเราแต่เราจะโยนดินไปนี่ก่อนครับเพื่อที่จะเหลือสุดท้ายลงโคกครับ โอ้โห น้ำหดหมดแล้วครับ นี่ฮะด้านนี้เวียงขวามาก็ทำเป็นโคกครับ เพราะโคกอยู่ฝั่งนี้ครับผมเราจะยังเวียงขวามาครับเป็นโคกครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเราเต็มแล้วครับ นี่ทักษะคนขับครับผมฝีมือครับ ต้องอ่านเกมให้ขาดครับ คนเราครับ เท่าแก่เขาคือเหมือนกับเป็นกุนซือเลยครับมันโค้ชฟุตบอลนะครับเพราะ ไม่สามารถที่ขับรถเป็นได้ครับไม่สามารถที่จะเก่งเรื่องรถมากมายแต่ว่า เขาอ่านเกมออกครับผมอ่านทิศทางออกครับ ขุดขึ้นมาโยนครับ คายครับ คายเสร็จสวิงเลยครับผม ลงไปเลยครับ เจาะต่อ โอ้โห นี่ว่าคือฝีมือครับผมเนาะ ทำงานก็ต้องอย่างนี้ครับผม ต้องฉลาดทำครับ นี่ฮะ คนเป็นงานครับผม อันนี้เลยให้มาดูมุมนี้ครับคลิปนี้ เดี๋ยวให้ดูเจ้า SK200 ด้านบนนะฮะ เสียงกระหึ่มเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนครับ ร้อนจัดประหลัดบอกเลยครับ ให้ดูรถด้านบนฮะตรงเนี้ย โอ้โห นี่ฮะ นี่ครับผม ให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ พวกเราถ่าย YouTube ครับ เห็นกันชัดๆ จ้าๆ ครับ การทำงานของเจ้า SK200 ครับ หน่วยที่ 1 อาจารย์เจเรซซิ่งครับ ร้อนจัดแล้วครับ มันจะไม่ประหลัดบอกแล้วตอนนี้จะได้หนีแล้วครับ ว้าย ได้เล่นเสียวเว้ย ทัศนวิสัยด้านบนครับผม มันต้องคนฝีมือเนาะ แต่อย่างผมไม่ใช่ฝีมือครับ กลัวความสูงด้วยซ้ำครับเนี่ย ทัศนะด้านบนของการขับ ว้าว โยนนะครับตรงนี้ แหม เร็วแรง แรงจัดประหลัดบอก นี่มันต้องนั่งครับเนาะ นั่งดีกว่าครับ ยืนให้มันเมื่อยครับผม เหมือนเด็กน้อยแล้วครับ สมัยเด็กน้อยอยากขึ้นแมคโครมากๆ ครับเนี่ย ความฝันเป็นจริงแล้วครับ ไม่ใช่ขึ้นขับนะครับ ขึ้นมาเล่น โอ้โห เนี่ย การแต่งสโลปแต่งคันของพวกเราครับ นี่ก็เรียกว่าแต่งสโลปสระครับ แต่งสโลปบ่อครับผมเนาะ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรแล้ว แต่พวกเราจัดไปที่ 5 เมตรกว่าๆ ครับ ให้สมอยากของท่านครับ เราไม่ได้อะไรเพิ่มเติมครับ แต่ว่าเราอยากทำให้ครับผมเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย จกเหมือนเดิมครับผมเนาะ รีดครับผม เพื่อความสวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยครับ ต้องให้กำลังใจเราด้วยครับ สู้จริงๆ ครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ เดินไปแล้วครับผม แหม ตั้งลำใหม่ครับ โอ้ ว้า ร้อนจัดๆ ครับ พอดีมันจอดสูบบุหรี่ครับ มันแกล้งผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย